สงครามโลกครั้งที่ 2 World War II
เยอรมันไม่ยอมรับสนธิสัญญาแวร์ซายน์ จึงยกเลิกสนธิสัญญาและปลุกระดมชาติระบบเผด็จการโดยมีผู้นำคืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ในวันที่ 1 กันยายน 1939 เบนิโต มุสโสลินี ผู้นำประเทศอิตาลีร่วมมือกับเยอรมัน บุกเข้ายึดโปแลนด์ได้สำเร็จด้วยกลวิธีทิ้งระเบิดสายฟ้าแลบ ทำให้ฝรั่งเศสกับอังกฤษซึ่งเป็นพันธมิตรกับโปแลนด์จึงประกาศสงครามกับเยอรมันทันที ในวันที่ 14 มิถุนายน 1940 เยอรมันสามารถบุกยึดฝรั่งเศสได้สำเร็จ สหรัฐอเมริกายังคงประกาศตัวเป็นกลาง ในวันที่ 7 ธันวาคม 1941 ญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธมิตรกับเยอรมันได้เข้าโจมตีทางอากาศที่อ่าวเพิร์ลฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกาทำให้สหรัฐอเมริกาประกาศเข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 7 สิงหาคม 1942 กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาบุกเข้าโจมตีญี่ปุ่นแถวหมู่เกาะโซโลมอน ซึ่งญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้จึงถอยทัพกลับ ในเดือนกุมภาพันธ์ 1943 เยอรมันได้พ่ายแพ้โซเวียต โซเวียตได้โต้กลับแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเบอร์ลินเพื่อยึดเยอรมัน ในวันที่ 25 กรกฎาคม 1943 ฝ่ายสัมพันธมิตรได้บุกยึดอิตาลี อิตาลีจึงถูกปลดออกจากสงคราม ในวันที่ 9 มิถุนายน 1944 กองทัพฝ่ายพันธมิตรได้ยกพลขึ้นฝั่งนอร์มังดีเพื่อปลดปล่อยฝรั่งเศสจากเยอรมัน ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 1945 กองทัพฝ่ายพันธมิตรได้ยกพลเข้าโจมตีเยอรมันเพื่อบุกยึดกรุงเบอร์ลิน ในวันที่ 28 เมษายน 1945 เบนิโต มุสโสลินี ผู้นำประเทศอิตาลีถูกตัดสินประหารชีวิต ในวันที่ 30 เมษายน 1945 ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ล้อมกรุงเบอร์ลิน ฮิตเลอร์จึงยิงฆ่าตัวตายเพราะกลัวถูกจับ ในวันที่ 7 พฤษภาคม 1945 รัฐบาลเยอรมันประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการ ในวันที่ 6 สิงหาคม 1945 สหรัฐอเมริกาได้ปล่อยยิงนิวเคลียร์ Little Boy ในเมืองฮิโรชิมา และอีก 3 วันต่อมาได้ปล่อยยิงนิวเคลียร์แฟตแมนที่เมืองนางาซากิ ทำให้ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการ ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ล่วงเวลาไปกว่า 6 ปี และมีผู้เสียชีวิตไปกว่า 60 ล้านคน